Now let us practice Anapana for about 10 minutes. Practice Anapana.
ขอให้ปฏิบัติอานาปานสติ 10 นาที
Sit comfortably, comfortably, in any posture that suits you.
ขอให้พวกเรานั่งกันในท่าที่รู้สึกว่านั่งสบาย จะนั่งท่าไหนก็ได้ที่นั่งแล้วทำให้พวกเรารู้สึกมีความสะดวกสบาย
Keep your back and your neck straight.
เมื่อนั่งลงเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ยืดหลังและลำคอให้ตั้งตรง
Keep your eyes gently closed.
ต่อจากนั้นก็ค่อยๆปิดเปลือกตาลง
Those who wear spectacles should take off their spectacles during meditation period.
ในระหว่างการปฏิบัติไม่ต้องใช้แว่นตา ผู้ใดที่ยังใส่แว่นอยู่ก็ขอให้ถอดเสีย
Keep your mouth gently closed.
ให้เราหุบปากไว้
And focus your entire attention on the area at the entrance of the nostrils. The area at the entrance of the nostrils.
แล้วให้เราเพ่งความสนใจทั้งหมด ไปจดจ่ออยู่บริเวณทางเข้าของช่องจมูก
And remain aware. Remain aware of every breath, every breath coming in, every breath going out.
โดยให้มีสติรู้อยู่ตลอดเวลา รู้ถึงลมหายใจที่ผ่านเข้า รู้ถึงลมหายใจที่ผ่านออก
Natural breath, normal breath, as it is, as it is.
ลมหายใจตามธรรมชาติ ลมหายใจธรรมดาธรรมดา ตามที่มันเป็นอยู่
If it is long, it is long. If it is short, it is short.
ถ้าลมหายใจนั้นยาว ก็ให้รู้ว่ายาว ถ้าลมหายใจนั้นสั้น ก็ให้รู้ว่าสั้น
Passing through left nostril, left nostril. Passing through right nostril, right nostril.
ถ้าลมหายใจผ่านช่องจมูกข้างซ้าย ก็ให้มีสติรู้ว่าลมหายใจ ผ่านช่องจมูกซ้าย ถ้าลมหายใจผ่านช่องจมูกข้างขวา ก็ให้มีสติรู้ว่า ลมหายใจผ่านช่องจมูกขวา
Or through both the nostrils, both the nostrils.
ถ้าลมหายใจ ผ่านช่องจมูกทั้งสองข้าง ก็ให้มีสติรู้ว่า ลมหายใจ ผ่านช่องจมูกทั้งสองข้าง
Just remain aware, do nothing. Just remain aware.
หน้าที่ของเรานั้น ไม่มีอะไรอื่น เพียงแต่เฝ้าตามดู เฝ้าตามดูเท่านั้น
Alert, attentive, vigilant.
จงตื่นตัวอยู่เสมอ จงตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
Remain alert, attentive, vigilant.
จงตั้งอกตั้งใจอยู่เสมอ จงระวังระวัยอยู่เสมอ จงตั้งอกตั้งใจอยู่ตลอดเวลา จงระวังระวัยตลอดเวลา
Constantly aware of the breath, the incoming breath, the outgoing breath, incoming breath, outgoing breath.
จงมีสติ รู้ลมหายใจอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง รู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
Keep your attention steadfastly fixed on this area, the entrance of the nostrils, like a gatekeeper, like a watchman, aware of every breath entering the nostrils, aware of every breath moving out of the nostrils.
ขอให้เราจงทำตัวคล้ายกับเป็นยามรักษาการ ที่ยืนเฝ้าอยู่ที่ตรงประตูบ้าน นั่นคือปากทางเข้าออกของช่องจมูก เราจะมีสติรู้ลมหายใจที่ผ่านเข้าและผ่านออก ทางช่องจมูกนั้น
Alert, attentive, vigilant.
จงตื่นตัวอยู่เสมอ ตั้งอกตั้งใจอยู่เสมอ ระวังระไวอยู่เสมอ
Incoming breath, outgoing breath, natural breath, pure breath, nothing but breath.
มีสติรู้ลมหายใจเข้า มีสติรู้ลมหายใจออก ลมหายใจตามธรรมชาติ ลมหายใจตามปกติ ไม่มีสิ่งอื่นนอกจากลมหายใจเท่านั้น
Bhavatu sabba mangalam. Bhavatu sabba mangalam. Bhavatu sabba mangalam. Good, good. Be happy, be happy, be happy.
ดี ปฏิบัติกันได้ดี จงมีความสุข จงมีความสุข